รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ
สวัสดีค่ะมาแล้วนะคะสำหรับเช้าวันเสาร์แบบนี้กับสมรภูมิไอเดีย
สวัสดีครับ
Open Your Side
Open your side
มาพร้อมกับกูรูที่น่ารักพร้อมอยู่แล้วทั้ง สาม ท่านเลยค่ะ ดรชิด พี่ดุ๊กและ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ปอ
สวัสดีค่ะ
อาจจะนึกว่าเอ๊ะผมเต้นเอลวิสอะไรหรือเปล่านะครับดรไม่ใช่ครับ
เกิดอะไรขึ้นคะ
โทรศัพท์เข้าครับพอดีเปิดแบบสั่นไว้ครับ
ไฟช็อต
โอ้โห
นี่เห็นไหมครับโอ้โห โอ้โห ฮัลโหลครับหม่อมป้าครับถ่ายรายการอยู่ครับ
อีกแล้ว
เออ
อะไรโหหม่อมป้าครับแค่นี้ก่อนนะครับผมพยายามเต็มที่แล้วครับได้แค่นี้แหละครับโธ่ คืออย่างนี้ครับหม่อมป้าเนี่ยคือว่าแกเนี่ยจะทำบุญขึ้นบ้านใหม่แล้วก็อยากจะทำขนมไทยเนี่ยมาเลี้ยงแขกนะครับก็เลยให้ผมเนี่ยไปเกณฑ์คนเนี่ยมาช่วยกันขูดมะพร้าวหน่อยนะครับ
มันจะไปยากอะไรก็ขูดมะพร้าวก็เกณฑ์มาสิ
ก็เนี่ยก็เกณฑ์มาได้สิบคนเพิ่งขูดได้สิบลูกเองอะครับ
เดี๋ยวนะพี่สงสัยเอกใช้อะไรขูดอ่ะ
แหมพี่ปอไม่น่าถามจะใช้อะไรขูดเหรอครับก็ใช้ฟันหน้าผมนี่แหละครับ
เออ <laughs> คิดจะบอกว่าเครื่องขูดฟันหน้าเนี่ยนะ
ครับ
ไหนขูดให้ดูหน่อยยังไงอะ
โอ้โห โอ้ยตายเออท่าก็ไม่น่าจะครบอ่ะ
และยิ่งตอนโดนคั่วนะ คอนเลยล่ะครับพี่ดุ๊ก
พี่ดู
พี่ดุกอึ้งไป
ดูนะ
เนี่ยสองวันแล้วยังขูดไม่ได้เลยไม่คือคณะกูรูกับน้องดาวเนี่ยไม่รู้อะไรคือว่าขูดมะพร้าวเป็นเส้นเนี่ยมันยากมากนะขอบอก
ไม่ต้องสนใจเรื่องของการขูดด้วยฟันอีกต่อไป เดี๋ยวเราจะเชิญหม่อมป้าแล้วก็ครูรูทั้งหมดไปที่ holding room
ฮะ
น้องๆ กลุ่มนี้เดินทางไกลมาจากวิทยาลัยการอาชีพนาทวีจังหวัดสงขลาเพื่อนำเสนออุปกรณ์คว้านเนื้อมะพร้าวอ่อนจะใช้งานอย่างไรไปชมกันเลยครับ
มันมีปัญหาอย่างนี้ค่ะ คือพวกเราอ่ะอยากจะทานมะพร้าวโดยที่ว่าโอเคน้ำเราก็ทานไปแล้ว
ค่ะ
ครับ
คราวนี้พี่ปอก็เกิดอยากจะทานเนื้อขึ้นมา
เนื้อ ค่ะ
ก็เลยต้องเอาปกติไม่ต้องใช้ช้อนใช่ไหม
เออ
ไม่มีก็เลย
เอกเขาอาสาให้ ใช้ฟันขูด
ใช้ฟัน
เขาก็ทำได้ดีนะว่าจะไปแทนกระต่ายขูดมะพร้าวที่บ้านอยู่แต่เห็นสภาพเขาแล้ว
กินลง
ก็เลยต้องมาหาอาจารย์กับน้องๆนี่แหละนะคะวันนี้ประดิษฐ์อะไรมาครับก๊อต
สองสามวัน
อุปกรณ์ควันมะพร้าวอ่อนครับ
ปัญหามันคืออะไรทำไมเราถึงต้องทำสิ่งสิ่งนี้ปัญหาเดียวกับพี่ปอปะคะ
ปัญหามันก็คือว่าปกติใช่ไหมครับ เวลาเราไปซื้อมะพร้าวอ่อน เวลาแม่ค้าเขาจะทำให้เราก็คือเขาต้องผ่า แล้วก็ใช้ช้อนในการกว้าน ซึ่งดูแล้วครับมันรู้สึกว่ามันลำบาก แล้วก็การผ่ามะพร้าวอาจจะเป็นอันตรายด้วยนะครับ
คือการเฉาะ
ครับผม
ใช่
ครับ
แสดงว่าเครื่องมือนี้นี่ไม่ต้องผ่าอีกเลย
ไม่ต้องผ่าครับแค่เฉาะไม่ต้องผ่าลูกมะพร้าวแค่เฉาะหัวลูกมะพร้าวครับ
มันคมไหมอาจารย์คะ
ปกติมันก็ไม่คมด้วยแต่แต่เนื้อมะพร้าวถ้าอ่อนมันก็โอเคครับคุณ
คือต้องต้องเนื้อมะพร้าวอ่อน
เนื้อมะพร้าวอ่อน
ถ้าเกิดว่าจะแบบว่าแข็งแข็ง
แข็งแข็งมันจะ
หน่อยเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ
สาธิตให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้
ได้ครับ
เอาก้อนหมึกจัดไปครับ
ครับผม
ครูปรีชาว่าไงครับ
ขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็ต้องเปิด
พี่ปิงลองลองจับดูแล้วบอกว่าไม่คม ไม่คม
เราต้องเปิดเปิดมะพร้าวมาก่อนนะครับ เป็นลักษณะนี้
เชี่ยวชาญมากเลย
อาจารย์ค่ะ
เฮ้ยสุดยอดเลยอ่ะ
คือปกติเราจะดูดน้ำอย่างนี้ตอนเสร็จเราก็เอาช้อนเนี่ยควาน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นุ๊กทำอะไรครับ
ดูดเสียสละดูด
เสียสละดูดน้ำ
ดูไม่ออกเหรอคะ
แล้ววิธีการทำนะครับ เราก็จะใส่เครื่องมือคว้านเนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปนี่ครับแล้วเราก็แค่บิดข้อมือแบบนี้ครับ ตาม
คุณทำเบาๆมาก
ใช่ครับ มันก็ทำเบาๆมันก็ออกเป็นเส้นแบบนี้เลยนะครับ
อ๋อเหรอ
หมายถึงว่าคุณเอาอุปกรณ์คุณแยงเข้าไปแล้วก็
ใช่ครับ
มาเลย
ไม่ต้องกดปุ่มกดปุ่ม
ไม่ต้องครับ
ใช้มือคือวัตถุประสงค์ของคุณก็คือการเสิร์ฟมะพร้าวให้กับนักท่องเที่ยว
ใช่
ดูดทั้งน้ำและเนื้อขึ้นมาพร้อมกัน
เอาแล้วเหรอโอ้โหไม่ทำเขาพลาด
อ๋อเออละเอียดอ่อน
แล้วก็เนื้อมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
โอ้โห
เนื้อ
นี่ถ้าเกิดนิ่มนี่ก็คือเอาจะออกแนวเละนิดนึงเนาะ
มันคล้ายกับอะไรรู้ไหมเฉาก๊วยเส้น
ใช่ครับประมาณนั้น
แต่เรา แต่เราใส่กับน้ำนี่เราจะดูด
เหมือนคุณดูดน้ำเฉาก๊วยไง
เออ
ลอง
ทำไมถึงต้องทำ
อ่าลองอีกลูกหนึ่งนะครับ
ตุ้มๆอะครับ
เป็นตุ้มๆเพื่อโค้งรับในรูปทรงของมะพร้าวครับ
มันจะได้
จะได้ทั่วเลยครับ
แล้วให้มันเป็นเส้นๆด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วที่แล้วที่มีใบเป็นใบมีดเรียบไว้เพราะไว้เก็บอันสุดท้ายอะครับเวลานี้พอขูดไปจะเป็นเส้นแบบนี้นะครับ
ครับ
แล้วพอขั้นตอนสุดท้ายเราก็ใช้นี้เก็บให้มันได้เนื้อได้หมดละเอียดนะครับ ได้แบบเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์
คือไม่เหลือเนื้อ
ใช่ครับผม
น้ำมะพร้าวถ้าเกิดใส่พวกโลหะอะไรไปมันจะเปลี่ยนรส
กัดป่ะอาจารย์กัดไหม
ไม่
ไม่ครับ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมัน
น่าจะเกี่ยวครับ
พอได้ดื่มน้ำมะพร้าวกันแล้ว ทั้งกูรูและพี่ๆอพวช ก็เลยขอทดลองใช้อุปกรณ์ดูบ้าง สงสัยคงอยากทานเนื้อมะพร้าวแน่ๆครับ
ตอนนี้นะคะยืนพร้อมอยู่แล้วหมดปัญหาแล้วนี่ไม่ต้องใช้ฟันขูดแล้วนะคะเริ่มจากพี่ปอก่อนเลยรู้สึกไงบ้าง
ครับ ครับ
ก็ดูเออมันเป็นอุปกรณ์ที่แปลกใหม่ดีนะคะแต่ก็ยังเห็น ข้อจำกัดหลายอย่างที่รู้สึกว่ามันยังตอบโจทย์ไม่ครบเช่นถ้าเกิดว่าเนื้อมะพร้าวอ่อนมากก็จะเละไปอาจจะขูดไม่หมดถ้าเราใช้ช้อนแบบนี้อาจจะสะดวกอาจจะชินแบบแบบเดิมก็ได้แต่แข็งมากอุปกรณ์นี้ก็ยังช่วยไม่ได้เท่าไหร่นะคะก็ต้องแบบกลางๆแต่เข้าใจว่าอาจารย์ทำขึ้นขึ้นมาเพื่อมะพร้าวอ่อนโดยเฉพาะนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเวลาเราขูดในขณะที่มีน้ำมะพร้าวอยู่เนี่ยรู้สึกไม่ค่อยสะดวก นะคะรู้สึกว่าเหมือนอาจจะ อาจจะต้องใช้ความชำนาญอาจจะบอกถ้าเป็นแม่ค้าหรืออะไรเงี้ยอาจจะชำนาญกว่านี้นะคะ
เหมือนเรามองไม่เห็นว่าไปขูดทางไหน
ใช่แล้วก็พอดีเป็นเป็นเป็นผู้บริโภคที่ห่วงเรื่องของความการทำความสะอาดเหมือนกันในลักษณะอุปกรณ์ที่มันเป็นซี่ๆขดๆอย่างเงี้ยการทำความสะอาดถ้าเราใช้ทั้งวันเนี่ยนะคะมันอาจจะต้องมีการติดเนื้อมะพร้าวแล้วจะเพียงแค่จุ่มๆเนี่ยแล้วถ้าเกิดมันออกไม่หมดอย่างเงี้ยนะคะมันอาจจะแบบมีการเน่าเสียหรือติดอะไรก็ได้มันอาจจะมีข้อจำกัดเรื่องของการทำความสะอาดนิดนึงด้วย
พี่ดุ๊กค่ะ
ผมก็มองว่าเครื่องมือนี้มันดีแต่ว่ามันอาจจะจำกัดเฉพาะ แม่ค้าที่อยากจะขายน้ำมะพร้าวที่ ขูดเป็นเส้นและทานไปคล้ายๆเหมือนทานน้ำเฉาก๊วยก็ได้
อืม
อารมณ์ประมาณนั้นคือมันอาจจะไม่กว้างไปในขนาดที่เรียกว่าจะไปทำขูดมาทำขนมได้ทุกประเภทอะไรแบบนี้นะครับแต่ถ้าในมุมของผมผมคิดว่าถ้าผมไปใช้ในมุมนั้น ผมว่าน่าสนใจ
Work
เป็นเฉาก๊วยมะพร้าวเฉามะพร้าว
เรื่อง เรื่องของการออกแบบล่ะคะดร
ผมสนใจ mass นะนะคือดูแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาดีไซน์เนี่ยมันกลายเป็น เวลาเวลาเฉือนเนื้อมะพร้าวเนี่ยมันกินพื้นที่ได้น้อยไปนิดนึงแต่ได้ถามถามผู้ประดิษฐ์แล้วก็บอกว่าเขาได้ลองมาหลายอย่าง แต่คิดว่ามันน่าจะออกแบบให้มันสามารถที่จะสร้างพื้นที่สัมผัสได้เยอะ คือผมได้ไอเดียนี้มาจากที่ญี่ปุ่นเวลาเขากินน้ำส้มนี่เขาทั้งลูกไปเลยนะ แล้วก็ปั่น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 เป็นน้ำส้มอยู่ในลูกเลย
อ๋อ
นะปั่นแค่ไม่ถึงสิบวินาทีเนี่ยได้น้ำส้มอยู่ในลูกเลยทำนองเดียวกันเนี่ยด้วยเครื่องมือนี้ถ้าดัดแปลงให้มันสามารถแนบหน้า
เคยเห็น
แล้วก็ให้มันมีความเร็วรอบหน่อยเนี่ยแล้วก็ปั่นไม่ถึงสิบวินาทีเนี่ยเราก็จะได้น้ำมะพร้าว
เนื้อ
กับ
มีเนื้อ
ด้วย
เนื้อหุยโอ้โหเจ๋งมาก
มะพร้าวเหมือนเฉาก๊วยได้ แต่ยังไงก็ตามก็เคารพในสิ่งที่ทำมานะครับว่าว่าได้ลองดูแล้วมันก็ได้อย่างเงี้ยก็คือใช้มือก็ก็น่าสนใจ
เอาแล้วนะครับพร้อมแล้วนะครับพร้อมรับฟังคำตัดสินแล้วนะครับพร้อมแล้วคราวนี้เรามาดูกันนะครับว่าคณะกูรูจะซื้อหรือไม่ซื้อครับซื้อไม่ซื้อ
ซื้อ ซื้อ
ซื้อไม่ซื้อ
ซื้อ
ซื้อไม่ซื้อ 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 ซื้อไม่ซื้อครับ ซื้อไม่ซื้อซื้อไม่ซื้อ
ต้องเอกฉันท์นะ
ซื้อไม่ซื้อไม่ซื้อครับ
ยังไม่ซื้อ
ยังไม่ซื้อนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามค่ะรับทุนต่อยอดไอเดียจากสมรภูมิไอเดียและอพวช ห้าพัน บาท มา อีกนะคะ เพราะเราอยากจะเห็นเวอร์ชั่น สอง สาม สี่ ของเครื่องขูดมะพร้าว เพราะยังไงก็ตามมะพร้าวก็เป็นผลไม้เมืองร้อนที่คู่กับบ้านเราและฝรั่งฝรั่งมา นี่แหละเขาชอบที่มะพร้าวของไทยนะคะ เพราะฉะนั้นฝากให้กับอาจารย์กับน้องๆทำต่อด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณนะครับ เออครับไงไงได้แล้วนะครับเออเนื้อมะพร้าวอะไรนะครับโหแล้วจะไปจะไปหาจากไหนล่ะครับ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 แค่นี้ก่อนนะครับ โอ้ย
อะไร
ได้เนื้อมะพร้าวไปแล้วอะแต่คราวนี้หม่อมป้าก็ โอ้โหอยากได้ใบตองอีกอะตั้งสองร้อยใบอะแล้วต้องเป็นใบตองที่แบบสวยๆไม่มี
คือมันต้องประณีตใช่ไหมไปทำขนม
เขาจะ
ไปภาษาชาววังไงหม่อมป้าผมก็ชาววัง
เอาไปห่อเหรอ
เอาไปห่อขนมเนี่ยแหละ
อุ้ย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 แป๊บนึง
เฮ้ยอะไรครับพี่นุ๊ก
ครับ
ขวดน้ำอพวชหล่น
คุณหญิงแม่
ครับ
เฮ้ย
ติดต่อไปแล้วครับเอาโอเคได้ครับ คุณหญิงแม่พี่โทรมาบอกแล้วแหละว่ามีมีอยู่เจ้าหนึ่งสามารถทำได้
ไม่แต่ว่ามันต้องเนี้ยบๆเลยนะ
เนี้ยบรับรอง
สองร้อยใบนะพี่ดุ๊ก
ห้าร้อยใบก็ได้โอ้เรื่องมากไป
เล่น
น้องๆจากโรงเรียนศรีบรรพตพิทยาคมจังหวัดพัทลุงกำลังเตรียมการ present อุปกรณ์ที่จะช่วยเกษตรกรชาวสวนกล้วยกับชุดตัดเก็บใบกล้วยของพวกเขานั่นเองครับ
ไม่เชื่อพี่มาดูเลยรับรองเลยว่าเนียบทุกใบสวัสดีครับ
รู้ไงกำลังจะบอกเลยว่าต้องเนียบด้วย
ทำไมคุณถึงได้ประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์เข้ามาซึ่งมันตอบโจทย์กับหม่อมป้าพี่เอกมากเรื่องของใบตองเพราะอะไรครับ
เพราะว่าคนในชุมชนในเขตอำเภอศรีบรรพตมีการปลูกกล้วยมากค่ะและสามารถไปทำประโยชน์ได้หลายอย่างเช่นห่อขนมทำกระทงหรือทำบายศรีได้ค่ะ
ปัญหามันคืออะไรอะคะ
ปัญหาคนส่วนใหญ่มักจะใช้มีดผูกกับไม้นะคะแล้วการใช้อุปกรณ์เหล่านั้นอาจทำให้เกิดอันตรายคือ
ในการตัดใบตองถูกไหม
ใช่ค่ะ
อธิบายฟังว่าเขาเอามีดมัดปลายไม้
ใช่ค่ะ
แล้วก็
สอยไป
ตัดใบตองมันก็หล่นลงพื้น
ใช่ค่ะมันอาจจะฉีกขาด
แตก
ไม่ได้คุณภาพค่ะ
แล้วแอมจะทำยังไงลูก
ก็เรามีอุปกรณ์
อุปกรณ์ชุดตัดเก็บใบกล้วยครับก่อนที่จะใช้ในการตัดเราจะใช้เหล็กตัวนี้ครับ
ครับ
ประกอบเข้ากับตัวใบมีด
เหล็กแหลมเอาไว้ทำไมอ่ะ
ไว้เสียบ
เสียบก้านกล้วย
เพื่อยึดไม่ให้ก้านกล้วยตกลงมาครับ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อาสาธิตหน่อยอ่ะ
อันนี้กัดไปเลยนะครับคณะกูรูนะครับอวชดู
ใช้ตัวนี้เสียบเข้าไปที่ก้านกล้วยก่อนครับ แบบนี้ครับ
ยึดเอาไว้
ไอ้แหลมๆนั้นเสียบไปตรงก้านกล้วยก่อนเหรอ
แบบนี้ครับ
อ่าปึ๊บ
แล้วก็ใช้ใบมีดตัวนี้ครับ
อ่าครับไอ้
ต้องเสียบให้เข้าปึ๊บปึ๊บ
ไม่เป็นไรครับใจเย็น
อ่า
เข้าแล้ว
ใช้แรง
อ๋อแล้ว
ก็
อีกชิ้นส่วนหนึ่ง
ดัน
ดัน
ดันใบมีดขึ้นไปครับ
ครับครับเอาเลยนี่เอาเลยลูก
อันนี้อันนี้คือถ้าต้นกล้วยธรรมชาติจะแน่นกว่านี้
ใช่ค่ะมันจะตัดง่ายกว่านี้
อ่า
ไม่เป็นไรลูกอ่า
เหมือนมันก็คือเอาซ่อมไปเสียบไว้
ขอบคุณมาก
อ๋อเพราะฉะนั้นใบกล้วยจะไม่ตกลงมากระแทกแตก
ขอบคุณ
แต่ว่าอันนี้คนคุณผู้ชมนึกภาพว่าใบกล้วยนี้ยังไม่ได้แตกนะ คือที่เราเตรียมมาเนี่ยมันแตกนิดนึง
อ่าใช่จริงๆก็จะได้ใบที่สวยงาม เพื่อนำไปห่อขนมได้ต่อไป
กูรูนักออกแบบของเราเริ่มคันไม้คันมือขอลองบ้าง แต่ดูแล้วยังต้องไปฝึกแทงใบกล้วยอีกเยอะนะครับพี่ดุ๊ก
ขณะที่พี่ดุ๊กเขาแทงเนี่ย ปุ้งคุณเห็นไหมอาจับไว้ ปุ้งเนี่ยเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นแรงปฏิกิริยามาด้านนี้ เกิด coupling ตรงนี้ตรงนี้เป็นโมเมนต์เพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเห็นไหมอาจับไว้นะ แรงเราแปลงนี้ แรงปฏิกิริยามาทางนี้สองอันนี้เกิด coupling เกิดโมเมนต์ตรงนี้ เพราะนั้นมันจะเข้ายากมาก ใช่ไหมเพราะนั้นเธอจะต้องข้อเข้าใจเนี่ยมันมีข้อจำกัดตรงที่ว่าเธอต้องการให้แทงได้ด้วยและตัดได้ด้วย เพราะฉะนั้นเธอจะต้องพยายามที่จะลดตำแหน่งนี้ให้มาก มิฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้โมเมนต์ตรงนี้เนี่ยสำคัญมากเพราะมันมันจะบิด
อธิบายภาษาชาวบ้านง่ายๆผมเข้าใจอย่างนี้ถูกไหมครับว่าถ้าเราจะเสียบให้มันง่ายการแกนมันต้องอยู่ตรงนี้
คือแกนแรงออกแรง
เพื่อการเสียบแต่ทีนี้เนี่ยมันมีความจำเป็นที่เราต้องใช้สองอันเพราะไอ้ตัวเนี้ยมันเลยต้องมาใกล้ในที่สุดเพื่อที่จะได้ได้แรง
ได้แรงของแกน
อ่านี่ครับ
รับรองใครที่ต้องใช้ใบตองจำนวนมาก
ครับ
หรือว่ามีปัญหาเรื่องของการตัดใบตองแล้วมันแตกแบบหม่อมป้าของพี่เอกเนี่ยหมดปัญหาแน่นะคะน้องๆก็ได้โชว์ให้เราดูแล้วด็อกเตอร์ดูเหมือนว่าจะมีอะไรเยอะก็ข้ามไปก่อนละกันไปที่ คุณเท้าคุณเท้าว่าไงคะ
ไม่จะบอกว่าก็เข้าใจคิดอุตส่าห์คิดมาเราก็คิดไม่ถึงเลยเนอะไม่รู้ว่าสมัยก่อนเวลาเขาตัดใบตองแล้วกันใบตองมันมันตกมันแตกมันใช้งานเออปัญหามันใช้งานไม่ได้น้องก็ใช้คิดขึ้นมาแต่พี่มองแล้วการใช้งานพี่รู้สึกว่ามันมันยังยากอยู่อะลูกไอเหล็กสามอันที่มันจะเข้าไปเสียบอะมันก็ยังรู้สึกว่ามันยังไม่ไม่ไม่แน่นอนพออะรู้สึกมันยังยากอยู่
พี่ดุ๊กค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราชำนาญนะครับที่จะใช้อุปกรณ์ของน้องเนี่ยผลงานที่ออกมาเนี่ยต้องถูกใจ หม่อมป้าใช่ไหมฮะแน่นอนแต่ว่าในในมุมพอได้ลองใช้ขึ้นมาเนี่ยก็มีความรู้สึกว่ามันยังมีข้อจำกัดอะไรอยู่เยอะอย่างเช่นว่าทำไมเราจะต้องเสียบก่อนแล้วเราค่อยบิดมาอีกมุมนึงแล้วก็กดตัดขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยมีความรู้สึกว่าเออมันยังไปได้อีก มันยังไปได้อีกนะครับเอาเป็นว่าคอมเมนต์สั้นๆแบบนี้แล้วกัน
ส่วนด็อกเตอร์เนี่ยทำการบ้านตั้งแต่ออกจาก holding room ก็ไม่ทำอย่างอื่นก้มหน้าก้มตาวาดรูปด็อกเตอร์วาดอะไรคะ
วาดอันนี้ครับ ปัญหาถือว่าตัวที่จะยึดก่อนตัดเนี่ยนะใช้เหล็กสามง่ามแทงจึ๊กเข้าไปเนี่ยมันไม่ได้อยู่จริงนะจริงๆแล้วเนี่ยมันเหล็กเส้นเดียวก็ได้แต่ขอให้มันมีพื้นที่สัมผัสด้านบนด้านล่างเนี่ยหนีบแกนเข้าไว้นะครับในหลักการเดียวกันก็คือปากปากไอตัว
งามสำ อืม อืม
V shape คุณเนี่ย ตัว V shape คุณเนี่ยใช้ตัดใช่ไหมแต่อาจารย์จะทำให้ V shape นี่มีหน้าป้านนิดหนึ่งให้มีพื้นที่สัมผัสมากขึ้นแล้วก็ตัวกลางเนี่ยเสียบอย่างนี้ ล็อกเลยนะไม่ไปไหนเลยนะ ไม่ไปไหนเลยอันนี้คือประเด็นหนึ่งคือผมคิดว่าตัวล็อกสามง่ามเนี่ยมันไม่เสถียรนะครับผมเลยแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้จะพัฒนาต่อเนี่ยควรจะต้องให้ตัว
เหมือนหนีบไว้เลย
L เนี่ยน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้
L หมายถึงระยะ
ระยะที่จับกับระยะที่จะตัดนะครับก็ลองดูทั้งสองงานแต่ผมคิดว่าประเด็นหลักคือจับให้มั่นคั้นให้ตายนะฮะตัว L เนี่ยให้น้อยหน่อยนะครับส่วนไอ้ตัวตัดเนี่ยอย่างผมเนี่ยน่าจะน่าจะประสิทธิผลดีกว่าแต่อย่างไรก็ตามผมว่า V shape ก็พอได้เพราะตัวตัวล็อกเนี่ยมันล็อกแน่นแล้วนะ
อื
พอล็อกแน่นแล้วก็จะตัดง่ายขึ้น
ม
ใช่จับให้มั่นคั้นให้ตาย
ตัดได้
แต่กูรูจะซื้อหรือไม่ซื้อ
เอาแล้วนะครับกูรูจะซื้อหรือไม่ซื้อนะครับน้องๆคอยดูนะครับเอาแล้วนะครับกูรูของเรากูรูของเราจะดื่มน้ำเอาพวชก่อนไหมครับ
ลุ้น
อ่า
เออก็ได้ได้ได้ค่ะดื่มดื่มค่ะ
ดื่มได้นะครับดื่มได้ดื่มดื่มได้
โอเคโอเคโอเค
เป็นกูรูที่รับฟังคำสั่งว่าง่ายมากนะครับเพราะฉะนั้นพักให้กูรูดื่มน้ำก่อนนะครับพบกันหลังโฆษณา
ได้ เออ
เขาหิวหรือเปล่า
ครับ
แต่พี่มองแล้วการใช้งานพี่รู้สึกว่ามันมันยังยากอยู่อะลูก
ก็มีความรู้สึกว่ามันยังมีข้อจำกัดอะไรอยู่เยอะอย่างเช่นว่าทำไมเราจะต้องเสียบก่อนแล้วเราค่อยบิดมาอีกมุมนึงแล้วก็กดตัดขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ได้ อืมไปเลย
คือผมคิดว่าตัวล็อกสามง่ามเนี่ยมันไม่เสถียร
ขอขอบคุณน้องอี้มากนะครับพาเราไปเปิดโลกไอเดียทุกอาทิตย์เลยทีเดียวนะครับกลับมาตรงนี้นะครับ
เขาอิ่มน้ำหรือยังเมื่อกี้
อืม
อิ่มน้ำยังครับเนี่ย
เขาดื่ม
อิ่มอิ่ม
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
แล้วค่ะอิ่ม
ครับ
นะครับ
แล้ว
เอาแล้วนะครับเรามาดูกันคณะกูรูของเราจะซื้อหรือไม่ซื้อครับซื้อไม่ซื้อ
เครื่องตัดใบตองเก็บใบตอง
ซื้อไม่ซื้ออ่าเร็วน้องๆน้องๆจากพัทลุงนะ ซื้อไม่ซื้อครับ ซื้อไม่ซื้อครับ
แล้วกองเชียร์นะ บอกให้ซื้อ ยังไม่ซื้อ
ยังไม่ซื้อนะครับไม่เป็นไรเสียงตบมือให้กำลังใจน้องเลยนะครับ
รับทุนต่อยอดไอเดียจากสมรภูมิไอเดียและอพวช ห้าพัน บาท
ไม่แต่น่ารักนะมสี่
น่ารัก
เด็กๆน่ารัก
ห้าหกเอง
เก่งมากแล้วเดี๋ยว
ผมยังเล่นไอ้นี่อยู่เลย
แล้วเดี๋ยวตามไปดูรูปวาดจากด็อกเตอร์ <laughs> คุณจะกลับมาพร้อมกับเครื่องเวอร์ชั่นต่อไปแน่นอนมั่นใจเลยแล้วก็ต้องทำได้ดีด้วยเพราะว่านี่คือชุมนุมเอ่อชุมนุมนักประดิษฐ์นักคิดนักประดิษฐ์
ครับ
เฉพาะด้านมาก ๆ แล้วก็เหมาะกับรายการเรามาก ๆ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับเอาละนะครับ ถ้าน้อง ๆ ที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับ สนใจก็ดาวน์โหลดใบสมัครได้นะครับ แล้วก็ส่งผลงานกันเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ Facebook ของเรานะครับ พิมพ์คำว่าสมรภูมิไอเดียภาษาไทยง่าย ๆ เลยครับ
ส่งกันเข้ามาค่ะ เรายินดีต้อนรับนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร คุณจะอายุเท่าไหร่เพศไหนอย่างไรเปิดกว้างเสมอสำหรับทุกคนที่มีจิตวิญญาณของนักประดิษฐ์นะคะขอบคุณผู้สนับสนุนน่ารักของเราอย่างอพวช
ครับ
ด้วยค่ะ วันนี้เราทั้งหมดหมดเวลาแล้วลาไปก่อนสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่แน่นอนค่ะ กับสิ่งประดิษฐ์ดีๆ ในสมรภูมิไอเดีย Open Your Side ส
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ